ตุ้ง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 คอปเปอร์ครับ
1 2 3 4 5
อ้าว
ถนนคนเดิน
จบแล้ว
สะพานแมว
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วทีมเราเนี่ยจบแล้ว
5 วินาทีผ่านไปจบแล้วโอ้โห
ครับ
เข้มขัน
ตอบเลยครับ
ถนนคนเดิน ท่าแพ
ถนนคนเดินท่าแพ
ถนนคนเดินท่าแพ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่เป็นไร
ท่าแพ
มาดูเฉลยนี่ไงถนน
ขอบคุณครับ
ถนนคนเดินอันนี้เป็นท่าแบบเหมือนท่าเรือนะฮะส่วนนี้เป็นแมวบอกว่า แพ
ไม่แล้วประเด็นคือผมได้ยินเอบอกว่าถนนคนเดินสะพานแมว
ไม่ตอนแรกคิดว่านั้นจริง
ก็ใกล้เคียงก็ใกล้เคียงแต่มันเป็นแมวที่กำลังทำท่า ก็เลยกลายเป็นถนนคนเดินท่าแพนะครับทีมเอนำไปก่อน1คะแนน
ไม่เป็นไร
แต่ยังมีแอบช่วยนะแต่ยังมีแอบช่วยนะ
เฮ้ยโกง
ไม่ช่วยเรา
ไม่ช่วยเหรอ
เก่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาไป
ใส่หน้ากันใหญ่ใส่หน้ากันใหญ่โอเคคำที่สองครับถ้าพร้อมแล้วมา อุ้ยง่ายอันนี้ง่ายมาก
อะไรวะน่ะ
อลัน
อ๋อแม่น้ำปิงแม่น้ำปิง
แม่น้ำปิงถูกต้อง
เอาจริงปะ มัน
แม่น้ำที่เชียงใหม่นะครับเพื่อน
แม่น้ำที่เชียงใหม่มันก็ต้องเป็นแม่น้ำปิงนะครับมาดูเฉลยนี่ครับ
ปิง
อันนี้คือแม่
น้ำปิง
น้ำอันนี้
แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิงก็คือแม่น้ำปิง
Sorry bro
เฮ้ยทีม A นำไป2คะแนนแล้ว
นิ่ม
ไม่ธรรมดาทีมนี้ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะพี่จินนี่น่าจะรู้เกี่ยวกับอะไรแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นต้องเร่งเครื่องหน่อย
แต่ว่าคนข้างหน้าเมื่อกี้ผมได้ยินอะไรมันจะเป็นมันจะปิ้งอะไรแต่ว่าผมไม่เก่งภาษาไทยผมก็ฟังไม่รู้แต่มันอยู่ใกล้ๆกลุ่มนู้นอ่ะ
คุณแม่น้ำปิงอันนี้ผมรู้เอง
งั้นเอางี้กลุ่มนี้ย้ายมาช่วยกลุ่มนี้บ้างได้ไหม เดี๋ยวเบียดมาตรงนี้
ไม่กลุ่มนี้การช่วยคือ ห้ามบอกคำตอบครับ
ห้ามไปว่าห้ามไปบอกเขามาคำที่3ครับ คำที่3ก็มีเพียงแค่2พยางค์ง่ายมากถ้าพร้อมแล้วภาพมา
เอาหน่อยไว้เพื่อน
เคพี
ข้าวซอย
ข้าวซอยถูกต้อง
I'm sorry bro I'm sorry bro
2-1ครับ2-1 2-1
I'm sorry bro 2-1นี่
อย่าเพิ่งดีใจไป
พี่จินดีใจสุดเลยวะ
ดีใจไม่ได้ตอบด้วย
อันนี้คือ
เข้า
ทางเข้าคือเข้า
ซอย
อันนี้คือซอยตรอกซอกซอยก็รวมกันเป็นข้าวซอยนะครับ2-1นะครับมาต่อกันที่คำที่4ครับคำนี้ไม่ยากมากถ้าพร้อมแล้วภาพมาครับ
น้ำพริกหมู
ไทย ไทย
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มเป็นคำตอบแน่ใจไหม
เดี๋ยว
ตอบแล้ว
แน่ใจไหม
ตอบแล้วครับตอบไปแล้ว
น้ำพริกหนุ่มเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ไอเราก็นึกว่าจะผิด
เดี๋ยว
Sorry bro โอเคไหนนี่คือน้ำอันนี้คือพริก อันนี้คือนุ่ม
นุ่มหรอ
มันแสดงถึงความนุ่มมันก็เลยเป็นน้ำพริกนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
นึกว่าจะเอารูปพ่อพี่ขุนมา
ถ้ารูปสุดท้ายเป็นพ่อพี่ขุนนี่
อันนี้คือต้องคุณต้องตอบได้เลย
พ่อยังไม่พร้อมเดบิวต์ฮะ ให้พ่ออยู่บ้านเนี่ย
โอเคครับ3-1อุ้ยเขาเริ่มนำห่างไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวขอตั้งธงแป๊บนะฮะ ตั้งธงแล้วนะนี่ตั้งไว้ปลายๆหน่อยนะครับ
ยังหน่อยครับยังหน่อย
ข้อที่ 5 ครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพมา อุ้ยง่าย คุณพล
1 2 3 4 5
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
พี่เอ็กซ์
ตอบไปแล้ว
ผมตอบไปแล้ว
ขนมจีน
ผมตอบไปแล้ว
เอาผมตอบไปแล้ว
ตอบไปแล้ว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวถูกต้อง
เอา
bro
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตอบไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เกิดอะไรขึ้น
เฉลยไอ้ขนมจีนยังง่ายอ่ะ
ได้
อันนี้เป็นขนมอันนี้เป็นธงชาติจีนอันนี้เป็นน้ำ
อย่างนี้ใช่
เอางี้ใช่
เอางี้ใช่
ได้
ได้
ไม่ทีมผมอะต้องพูด
เกิดอะไรขึ้นครับ brother
ไม่มีอะไรเลยครับ
ยังไม่มีอะไร
แค่อยากตีกันเฉย
โอเคแต่เมื่อกี้ต้องบอกว่าถือเกินฮะอะไรอะอาจจะถือเกิน 5 วิไปนิดนึงจริงขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนำกี่ข้อแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
อุ้ยมันลืมแล้วมันเยอะจนนับไม่ถูกเลย
1 2 3 4
4-1 4-1
เก่งเก่งเก่ง
ทีมบีเราต้องตามมาให้ได้ ยังเหลืออีกหลายข้อให้เราตีเสมอนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วข้อที่ 6 นะครับ ภาพมา
ไป
เดี๋ยวเฮ้ย
ตัวอะไรวะน่ะ
ตัวอันนั้นปะเนี่ย
ตุ๊กกี้ช้างเผือก
อันนี้ใช่ตัวอันนั้นที่เจอในบัสซิ่งวะ
อะไรอ่ะ
หนึ่ง
วันนิมาน
วันนิมาน ถอดเสื้อทำไมถอดเสื้อทำไม จะดึงอะไรขนาดนั้น วันนี้มาใช่ไหมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องพิม
ก็เห็นนักบอล
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เลยดูวันนิมานอ่ะทำไมถึงรู้ว่าเป็นวันนิมาน
ผมรู้
แน่ วันนิมานคืออะไร
เอาจริงเมื่อกี้ได้ยินเลย
เอาวันนี้มาคืออะไรเอาวันนี้มาคืออะไร
วันนี้มันคืออะไร
เมื่อกี้ได้ยินเลย
ไม่วันนี้มาเป็นสถานที่
ถูกคือเรารู้เราไม่ต้องบอกอะไรไม่รู้ก็
แน่
ถนนอ่ะได
ไป
วันนี้มาแปลว่าอะไรอะ
้ได้
ความรู้รอบตัว
อะไรวะตอบอะไรตะกุกตะกักฟังไม่รู้เรื่องเลย
ถนน
ตลาด
ขนม
วันนี้มันไม่เคยไปเหรอถนนวันนี้
ตลาดครับ
ขนม
มันอ่ะ
ไม่เคยไปครับ
มีแค่หมูอ่ะมีมันอีกหนุ่ม
ถ้าคุณเคยมานะคุณก็จะรู้ว่าวันนิมมานคืออะไรครับ
เข้าซอยเข้า
ใคร
คุณก็จะเคยเดินวันนิมมานครับผม
ซอย
โอเคโอเคเอาไปเอาไปไปต่อไปต่อ
หยุดหยุด everybody stop วันนี้มาคืออะไรบอกเข้าไป
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยว
มันคือฮะ
ที่มันมีแบบลานมันมีร้านขาย
ไอ้นี่คุณตอบนี่คุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ผมรู้
เฮ้อ
ผมเงียบอยู่อยากให้คุณไปหาความรู้รอบตัว
โอ้โห อ่ะได้ได้
อ่ะ
ได้
มาดูเฉลยอันนี้คือวัน
วัน
วันก็คือหนึ่งอันนี้คือตัวนิ่มตัวนิ่ม
ตัวนิ่ม อ๋ออันนี้มัน
ตัวนิ่มอันนี้คือมัน
ถูก
วันนิ่มมันก็คือวันนิมมานนั่นเอง
โอ้
นี่แหละ
นะฮะ
แล้วเมื่อกี้ผมตอบสุกี้ช้างเผือก
ไม่ครับ
มันเป็นเปลือก
ผม เห็นแค่เผือก
โอเค ตอนนี้นำไปทั้งหมด5-1แล้วทีมงานมากระซิบ ทีมงานมากระซิบข้างหูครับผมขอสลับฝั่งทีม A กับทีม B ครับสลับฝั่งกันครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
ผมพูดจริง
อย่านะอย่านะ
ก็ฝั่งนี้อ่ะเขาชอบบอกอ่ะครับ
อย่านะช่วยกันนะ
มันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งเอาจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ฝั่ง
ช่วยกันนะ
คืออะไร
ครับ ไม่เขากระจายให้เราแฟนคลับไง
เหมือนเวลา
ฝั่งนี้
ไม่เหมือนเวลา
อย่าแผ่วนะอย่าแผ่วนะ ห้ามแผ่วนะ
เหมือนเวลาเราเตะบอล
ขอดังๆขอดังๆ
เหมือนเวลาเราเตะบอลเราต้องมีทีมเหย้าทีมเยือนนะเราต้องมีสลับฝั่งกันบ้างนะครับผมอ่ะ ข้อนี้ ข้อต่อไปข้อที่7นะครับ ภาพ มา
นมเปรี้ยว
คุณพล นม ดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิลนมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิลนมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิล
เดี๋ยว
นมเปรี้ยวดัชมิล
ทีมคุณอะทีมพูดผิดคุณยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันยังไม่
เปลี่ยนได้เลย
เมื่อกี้ไม่ตกไม่ครบ5 วิ
ใช่
คุณตอบอย่าง
นมเปรี้ยวดัชมิล
ไม่คุณดัชมิลเฉยๆ
ดัชมิลเมื่อกี้
ลิ้นพันเปรี้ยวดัก
ไม่
มิล
ฟังนะ
ดัชมิล
เมื่อกี้ผมได้ยินคำว่าเปรี้ยว
คนเราลิ้นพันได้
หยุดหยุดหยุด
ไม่เมื่อกี้ผมได้ยิน
พี่
นมเปรี้ยวดัชมิลไม่
พี่
คืออย่างนี้
คำว่าเปรี้ยว
ไม่มีน้อง
หยุด
เปรี้ยว
ให้ผมพูด
น้องๆอย่าทะเลาะกันเลย
ฟังคุณ
น้อง
คือ
เฮ้ยเอางี้
พี่ขอให้ทีมของ Khunpol ได้คะแนนไปครับผม
เมื่อกี้มันยังไม่ครบ5 วิ
นมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวดัชมิล
ใช่
เขาบอกนมดัชมิลไม่มีเปรี้ยว
นมเปรี้ยวดัชมิล
มันยังไม่ครบ5 วิเลย
มันยังไม่ครบ5 วิตอบได้
ภายใน5 วินั้นเขาก็แก้เป็นคำตอบที่ถูกแล้ว เราไม่ต้องอยากชนะขนาดนั้นก็ได้
คือก่อน5 วิทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อโอเคโอเคผมทำไปงั้นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนเดิม
ให้คะแนนไปฝั่งนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ตีขึ้นมาเป็น5-2
ได้
ได้
เอางี้เลยใช่ไหม
เอาเลยดิ
เอาอะไรวะ
ได้
เอาจริงนะอย่าทะเลาะกันเยอะ เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อย
โอ้
หน้าตาสะใจขนาดนี้ไม่น่าเหนื่อยหรอกคนเหนื่อยนะอยู่ตรงนี้ ข้อต่อมาเลยดีกว่า1 2 3ภาพมา
เอาดิหยิบดิหยิบดิหยิบก่อนเลยครับให้ รู้เหรอรู้เหรอ
ตุ้ง
เอาหยิบดิ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
คุณวิชัย
ตุ้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ 4 in 1
ฮะ
4 in 1
4 in 1 แบบตอนนี้ถูกต้อง
I'm sorry bro I'm sorry bro
I'm sorry because my team have international
Oh no, I have like
I don't know
ขึ้น bro
I'm sorry bro
I don't know how you know that, but I want to say that I'm sorry, bro.
กลับมากลับมา
อันนี้ได้
กลับมากลับมา
ไม่คุณรู้ว่าทำไม ผมดูนี่อยู่
ทำไม
ไปเจอขวดดัตช์มิล 4 in 1 ไง
อ๋อ
Our leader bro
เออใจเย็น
Yeah bro.
ชนะก็ไม่ต้องคมขวัญ
มันโฟ
ไม่ต้องคมถุยกันขนาดนั้น
ยังมีข้อเหลืออีก
มาดูเฉลยมาดูเฉลยนะฮะ นี่คือรถ 4 wheel drive ไง เป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อ 4 in it it ไง it ก้อน
4 in 1
4 it วานปลาวาน
อ๋อ
ก็เป็น 4 in 1 ก็เป็นนมเปรี้ยวดัชมิล4 in 1 เออ
โอเค
นะ คือตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อุ้ย6 2
6แล้ว
ไม่ได้ครับ
6 2
6 2
ยังตีได้ เพราะว่าเหลืออีก 4 ข้อพอดี เอาแล้ว เอาแล้วไง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วคำต่อมา จัดไปครับ ดีเน็ก
ดีต่อใจ
ดีต่อใจถูกต้อง
ดีต่อใจ
เปอร์รู้ไหมว่าเกมเนี้ยเขาไม่ใช่กำลังเขาใช้สมองใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยคุณพูดอะไรกับน้องผมอะฮะคุณพูดอะไรกับน้องผมฮะ
พูดอะไรกับน้องผม
ไม่ได้ยินดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้น บอกพี่บอกพี่เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เขามาดันผมเมื่อกี้เขามาดันผม
ผมไม่ได้ดัน ผมแค่แบบ โอ๊ยอยากยืดตัว
อ๋อ
ไม่มาเดี๋ยว
เมื่อกี้เปอร์ดันพี่ขอแจกเลย
คะแนนครับคะแนน
ใบเหลืองจ้า จะแจกคะแนนทำไมแล้ว
เอางี้ผมอยากเล่นให้จบได้ไหม
เล่นให้จบได้
เล่นให้จบ
เล่นให้จบได้พี่ก็ว่ามันดี
ข้อสุดท้ายมีคะแนนพิเศษ
เฮ้ยอะไร
ไม่
โอ้โห
เราสู้ไม่ได้เราไปต่อเขา
เอ้าอยากให้เกมมันสนุกไหมล่ะ
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะดูเฉลยก่อน ดูเฉลยก่อนนะถ้าอันนี้เป็นดี อันนี้ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นผึ้ง แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวต่อ ดีต่อแล้วก็
ใช่
ใจ
ใช่
ดีใจ
ยืนหลังเส้นหน่อยครับทุกคน
ผมอยากให้คุณตอบบ้างอะ
มันคุณล้ำหน้า
หลังเส้น
อะไรนะอยากให้ใครตอบนะ
ไม่ มันยังเกมมันยังไม่เริ่มไงผมยังทำหน้าอยู่แต่ถ้าเกมมันเริ่มไหนข้างหลัง
อ๋อ
ตามนั้นนะ
ก็อยากให้ใครตอบบ้าง
รอบต่อไปผมอยากให้คุณตอบได้ไหมครับ คุณไทยชานนท์
คุณว่าผมมั้ยล่ะ
เออ
มาดิผมตอบคุณตอบไหมล่ะ
มาดิ
เออ
เออ เอา
เอามา
ท้าแล้วงั้นรอบต่อไปแค่ไทยกับเปอร์เอาวะล่ะ
เราเงียบเลยไหมเรา
วัดไปเลย
เพื่อนที่เหลือเงียบนะ10 คน
เงียบเลยไหม
10 คนเงียบ
10 คนเงียบไทยกับเปอร์เท่านั้น
ห้ามถามด้วยห้ามถาม
สนุกดีว่ะดีชอบ
เดี๋ยวลง
นี้แอบกระซิบด้วยนะ
เดี๋ยวลงไม้ลงมือเมื่อไหร่ก็เข้าไปห้าม
ข้อต่อไปนะครับไทยกับเปอร์เท่านั้น member คนอื่นห้ามตอบภาพมา
อยากจะรู้จริง
อ่างแก้วมอชอ
เฮ้ยได้เหรอ
ผมรู้
เฮ้ยเก่งจังอะ
ระดับดาวินชี
รู้ได้ไง
ตอบเลยตอบเลย
อ่าง
1 2
แก้ว
3
แก้ว
4
วัว
5
วัวทอง
หัวชอ
ใช่
แก้วมอช
เอามานี่
ไม่ถูก
เอาธงมา
เปอร์
หู
ไม่ถูก
แก้วมอชอจุดไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลา
ให้คุณถือธงคนเดียวเลย
ผมกับพี่เขาแข่งกันเลยนะได้เงี้ยจริงเปล่า
ไม่แต่เปอร์เขารู้อยู่แล้วไง
ผมรู้อยู่แล้ว
เปอร์ตอบมาเปอร์ตอบมา
อ่างแก้วมอชอ
มาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย
ไทยแลนด์มาไทยแลนด์
เดี๋ยวนะพี่ไทยเมื่อกี้คุณมีคำสอนให้ผมใช่ไหมมีคำสอนให้คุณเหมือนกันเกมเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ความเร็ว
ไม่ต้องพูด
มันวัดที่ความรอบคอบ
นี่ รู้ว่าเกมอ่ะเขาไม่ได้วัดที่ข้อนี้เขาวัดที่คะแนนรวม
เจ็บ
ทุกคนเลย
เถียงยังไงอะเถียงไม่ได้
เจ็บทุกคนเลยอะไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งข้อครั้งนี้ตอบได้ทุกคนเลยแบบสนุกสนานนะครับเราเล่นเกมเราต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นเพื่อความมีน้ำใจนักกีฬาโอเค everybody ข้อสุดท้ายนะครับภาพมาเลยจ้า อ่ะแก้แค้น
เมย่า
เมย่าเมทำไมถึงเป็นเมทำไมถึงเป็นเม
พฤษภาคม is May
Oh my god
yeah
แล้วถ้าเป็นกรกฎาคม
it's July
เก่งเก่งเก่งแล้วอันหลังอ่ะ
อันหลังนี่ย่า
ย่าย่าภาษาอังกฤษ
น้องย่าน้องย่า
อะไร
อันแรกอะเม อันสองอะไรนะ
ย่า
อันเนี้ย
ไม่อันนี้อ้วน ย่าย่าย่า
ไอ้น้องย่าเลย
น้องย่า
ไม่มี
ทำไมเป็นน้องย่า
ไม่มี น้องย่าเพราะว่าไปดาวเพอมาแล้วหัวเป็นย่า
จำได้
เราสนิทกัน
เมย่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เก่ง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 
คะแนนเป็นยังไง
8
โอ้โห8เลยเหรอ
9ป่ะ
9
9เลยเหรอ
9 2
เอ้ย9ไม่รู้
เท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่ไม่รู้
ลืมนับไปแล้ว
8
ชนะครับ
8-3 8-3นะเพราะฉะนั้นทีม A ชนะไป
เก่งมากเพื่อน
จริงผมดีใจนะ
เราจับมือหน่อยไหม
นักกีฬาครับจับมือ
จังหวะสุดท้าย
มาเรามา
ไม่
ไม่เดี๋ยวเขาคิดว่าเราทะเลาะกันจริง
เอออ่ะ